ใช่สบายดีสบายดีเอฟทีทุกคนเดอ้อฟังเหล่าฟังไทยแต่ก็ทั่วประเทศมาพบกับนีนาอีกแล้วเมื่อน,นี้ oh, oh, oh. นีนาสิพาทุกคนไปเบิงส่วนขอ้งอีพอแล้วก็สิพาทุกคนเบิงเพราะว่าบ้านนี้หันอยู่ติดกับภูเข้าเป็นบอกแล้วก็มีแม่น้ำคลองแล้วก็อยากให้ทุกคนเบิงมาอยู่บ้านนี้หันข้าเอาน้ำอยู่ใส่มาไซมากินเดี๋ยวสีพาไปเบิงเลยเนาะตอนนี้ อ่ะี่พอกับอันอ้กับน้องกับหลังเห็ดส่วนกําลังปลูกตุบ้หมูอยู่อันนั้นก็าเป็นขอกมูเนาะเดี๋ยวปลูกตุบหฮมูใหม่ไปเบิ้งน้ากันเลยไปเบิ้งส่วนยี่่อกรแล้วก็สิพาขึ้นไปเบิ้งอันองน้ําอยู่บ้านท่านจะมีองน้ําที่ว่าข่าเจ้าเก็บน้าไวไ้ใช้ว้กินเนาะอันนี้ก็จะเป็นท่อเด้อท่อนำไงเนาะที่ว่าตัมาจากโป้งยุทธึงนะเพื่อเอามาเชื่อมตัวกับน้ำกอกที่เขาเบิ้งเมื่อกี้นี้เสื่มตัวกัน กันไปเทิร์นกนอันนี้กับแม่นิพ่อเนาะเสดิดพ่อนั่งอยู่นี่น้องสายกำลังพากันเห็ดของมู่งบ้านของลุ่มหุ่นอันนี้แม่นมันต้นเนาะอีพ่อสิไปปลูกมันต้นอ่าไปมันต้นอยู่ด้วยส่วนนี่แหละประเทศส้วนมันต้น อยู่บ้านนี้เขาเจ,เจเ้าจะเฮ็ดอันพวกมันต้นไข่เด้อไข่เป็นหลู<อ>นี่อันนี้ก็แม็นโล่หน,น,นึ่งทรงผันกีบนี่แหละเนาะอันตัวดิบน่ะมีดิบกับแห้งบ่้โหรายละเอียดบรนไดขึ้นไปทางน้ำเล่าก่อนอันนี้ก็คือส่วนอีพอเดอ้อเนาะเพิ่นจะปลูกมักเผ็ดมักฮงมักเครืออะไรทำมยเยอะแยะมากมายน,นี่ก็คือมักเผ็ด มะพริกใช่ไหมภาษาไทยเรียกว่าพริกมะเผ็ออีหยังอันนี้นะบ้านจะเอินอย่างหลายเดอ้อปููกขายเนาะ่นจะปููกขายใส่เป็นทุง่งทุ่งเนืองฮาเปนกิบงปงงามงามไล่ไล่ เดี๋ยวนี้ขึ้นมาจอมผูถึงพูแล้ววิวงามงามบานกะอยู่รุมพุน่นอันนี้จะเป็นองค์น้ำเด้อทุกคนเด้อเมื่อทางบูบานจะใส่องค์น้ำอยู่นี่ที่เขาเจ้ากักเก็บน้ำมาจากห้วยห้วยก็คือมาัะ, <ลง S 2> ระไร <laughs> เดี๋ยวซือให้พี่เบิงสีผ่าขึ้นพี่เบิง,เบงทางถึงหรือทางถึงจะเป็นน้ำเข้ามาไหนอันนี้ก็จะเป็นโทโทน้ำนขึ้นขักก<อ>นใดบ่เ <laughs> ดินก่อนดอ้น้ำก็จะลุม่มจนบังบ่เหินกันได้ ซึ่งน้ำก็จะมาจากอาหว้วยโบโฮว่าภาษาไทยเรนว่าอย่างกระหว้วยคือกันลวะวะมาจากภูเขาเนาะจะเก็บมาไว้ในทั้งอันน,นี้ทั้งเก็บน้ำทั้งจะเก็บแล้วก็จะมีท่อระบายแอำท่อปล่อยลงไปลุ่มพูนเมื่มูม้บานก็จะได้ใช้น้ากันเป็นน้ากอกยุ่มเนาะทุกคนเนาะแต่กระองน้าก็จะย่ดถึงย่ดถึงผู้ีเก็บไว้ บดี้อันนี้ก็จะเป็นท่อใหญ่น้ำก็จะเปิดจะปิดอยู่บนนี้เดี๋ยวก็จะโตส่ท่อดำนี้ลงไปลงไปลมพุน่นจะยู่ทงเหินของนี้ของนี้เลยลงไปลุล่มทะเลบอดี้อันใไซน้ำข้องเด้อบอดี้กินบอดีใไซน้ำข้องจะใไซเป็นน้ำห้วยนี่อาบน้ำโอ้โหงไปมาจู้นี่ อันนี้ก็คือน้ำกอ๊อกเด้อบ้านนี้เอินว้าน้ำกอ๊อกเนาะเขาจะอาบจะใส่จะเอาน้ำอันนี้ดีวัดไปใส่นะอยู่บ้านนี้หันมีร้อยกว่าคบขัวเฮือนจะมีน้ำกอ๊อกอยู่ประมาณเจ็ดแปดอันนี่แหละอยู่ในหมู่บ้านแต่ว่าเดี๋ยวนี้อยู่บ้านของนี่ขาเจ้าก็จะมีน้ำดื่มค่ายแล้วเนาะแต่ว่าแต่ก้นหันบ่มีก็จะกินน้ำอันนี้นี่แหละซึ่งเขาจะเอามาตม้มเนาะต้มก้นะ้วจึงกิน อ่าฟน้ำใส่น้ำก็คือมาจากน้ำทั้งนี้นี่แหละน้ำกินน้ำใส่เนาะอ่าีนะอาจจะหว่าบุเก่งหรือหว่าวบุคองเพราะว่าห้ากระหิตไม่กระหูสึกแบบเก่งๆในหนึ่งบัวสังหว่าบัวสังวาคลิปนี้ก็พรอกันเท่านี้ขอบใจเอฟซีทุกคนเดยเข้ามาสนับสนุนแล้วก็กดติดตามเนาะแล้วก็ขอบใจได้ไร้ไว้พอกันคลิปไม่คลิปนี้เลยก่อนขอบใจเลยบายบาย